มาบอกว่า หลายคนโดนขู่แต่ไม่กล้าที่จะออกมาพูดนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ Star อีกแล้วนะคะ วันนี้ที่ Star UK'podcast นะคะ Welcome everybody to Star UK'podcast นะคะ เรื่องราวที่เราจะเอามาคุยกับคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ก็มีหลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะ เรื่องที่เราต้องคุยให้ได้นะคะ ฝรั่งชอบขู่ผู้หญิงไทยนะคะ อันนี้เป็นเรื่องราวที่ Star อยากจะเอามาแชร์นะคะแล้วก็ถามว่าเคยโดนกับตัวไหมก็เคยโดนนะ แต่ว่าจริงๆแล้วหลายๆคนก็โดนนะคะ เชื่อแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครโดนขู่นะคะ เป็นได้สามีฝรั่งแล้วเขาขู่นะคะ ถ้าเวลาทะเลาะกันแล้วเขาขู่นะคะ เดี๋ยวสตาร์จะมาบอกวิธีนะคะ ว่าต้องทำยังไงนะคะ เวลาโดนฝรั่งขู่นะคะ ผู้หญิงไทยอ่ะจะมีความกลัวเวลาโดนขู่ว่าสมมติว่าถ้าเรามีลูกด้วยกันนะคะ แล้วเขาจะขู่ว่าเหมือนจะไล่เราออกจากบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะขู่ว่า คือถ้าเราอยู่ตรงแบบวีซ่ายังไม่ได้แบบวีซ่าถาวรอะไรอย่างเงี้ย หลายคนเวลาทะเลาะกันฝรั่งมันก็ปี๊ดนะ มันก็แบบว่าอยากจะแบบว่าอยากมันเหมือนกับคำไล่ แล้วก็ผู้หญิงหลายคนก็โดนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในอังกฤษเองหรือว่าฝั่งยุโรปนะคะ ก็จะโดน แล้วก็พอผลสุดท้ายคนที่เขามีลูกอะนะคะ เขาก็กลัวว่าจะต้องเสียลูก แล้วฝรั่งบางคนนะคะ เกือบทุกคนแหละเวลาขู่นะคะ ก็คือขู่จะไม่ให้ลูก ขู่จะให้เราออกจากบ้าน ขู่จะให้ความเป็นผู้หญิงไทยที่เข้ามาอยู่ด้วยกันในบ้านของเขา เขาก็จะขู่ให้เราออกจากบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่ากลัวนะคะ ท้าไปเลยให้เขาขู่ไปเลยนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่มีปัญหาจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปหาที่พึ่งที่ไหนนะคะ มันจะมีศูนย์ช่วยเหลืออยู่นะคะ ศูนย์ช่วยเหลือของรัฐบาลที่แบบว่าโดนแบบสามี abuse อะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะไม่ได้แบบว่าทำร้ายร่างกาย แต่นั่นหมายความว่าเขาอะทำร้ายจิตใจเรา เพราะฉะนั้นก็คุณสามารถที่จะแจ้งศูนย์นี้ไปได้เลยนะคะ หรือไม่ถ้าถึงต้องขั้นแบบต้องทะเลาะกันแรงๆแล้วถึงขั้นต้องหย่าร้างนะคะ คุณต้องหาทนายนะคะ ทนายที่แบบว่าฟรีก็มีนะคะ เพราะว่าอย่างบางคนก็จะไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต้องเป็นแบบไหนนะคะ แต่ว่าทนายช่วยคุณได้นะคะ ทนายที่นี่เขาก็จะมีไว้ support สำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้มีรายได้สูงๆนะคะ ตราบใดที่คุณมีรายได้สูงคุณอาจจะต้องเสียค่าทนาย แต่ถ้าตราบใดที่คุณยังมีรายได้ขั้นต่ำอยู่หรือว่าแทบจะไม่มีรายได้เลย อันนี้คุณก็จะไม่ต้องเสียนะคะ อันนี้สไตล์อยากจะมาบอกว่า หลายคนโดนขู่แต่ไม่กล้าที่จะออกมาพูดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คำที่ฝรั่งมันขู่นะคะ มันก็จะชอบบอกว่าฉันจะ ส่งเธอกลับเมืองไทยอะไรประมาณนี้นะคะ ขู่ให้ออกจากบ้านหรือว่า ถ้าเราบอกว่าเราจะแจ้งตำรวจเขาก็จะบอกว่าตำรวจจะให้แบบส่งเธอกลับประเทศแน่อะไรประมาณนี้นะคะ คือความจริงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ สตาร์จะบอกว่า หลายคนที่โดนขู่เมื่อก่อนเราก็แบบเคยเหมือนกันเวลาทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบวันผีเข้าผีออกนะคะ อยู่ก็ไม่ได้แบบว่าอยู่กันแล้วแบบ in love กันทุกวันมันจะมีช่วงวันที่ฉันไม่โอเค วันที่ฉันอารมณ์เสียวันที่ฉันแบบว่าประจำเดือนจะมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะปี๊ดขึ้นมาแล้วในทุกๆเดือนมันก็จะมีแบบทะเลาะกันเถียงกันไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ยต่างคนต่างมีทิฏฐิต่างคนต่างมีความโมโหเข้ากันแล้วเขาก็จะแบบบ่นนู่นนี่นั่นซึ่งเป็นเรื่องที่บางครั้งเราก็ปรี๊ดแตกแล้วเขาก็แบบไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยเวลา มีอะไรก็ช่างคือต้องถอยออกห่างแล้วก็แบบไม่ต้องเข้ามานะปล่อยให้ฉันใจเย็นก่อนอะไรอย่างเงี้ยนี่คือทั้งเรื่องตัวเองแล้วก็เรื่องคนอื่นที่เอามาเล่าให้ฟังนะคะเจอนิสัยหรือว่าเจอสถานการณ์คล้ายๆกันนะคะกับฝรั่งประเทศอังกฤษก็จะเป็นประมาณนี้แหละบางครั้งเขาก็จะเอาแต่ใจบางครั้งเขาก็จะงี่เง่าและบางครั้งก็ชอบไล่คนออกจากบ้านอะไรประมาณนี้เนาะก็เลยจะบอกว่าห้ามกลัวเวลาเขาขู่ และนี่นะคะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่จะเอามาเล่าให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะว่าประสบการณ์เมียฝรั่งผ่านอะไรมาบ้างนะคะนี่เป็นแค่จิ๊บจิ๊บส่วนหนึ่งที่แบบไม่ถึง 1% ด้วยค่ะด้วยซ้ำนะคะจากประสบการณ์15 ปีที่อยู่ต่างประเทศนะคะเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวสนุกๆแบบนี้เรื่องราวที่แบบมีความตื่นเต้นมีความน่ากลัวมีความหวาดเสียวอยู่ใน ผู้หญิงไทยหลายๆคนรวมทั้งตัวสตาร์ด้วยนะคะในต่างประเทศนะคะว่าเราพบเจออะไรมาบ้างนะคะถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากจะฟัง ครั้งต่อไปนะคะแล้วยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมที่จะกดติดตาม Star UK'podcast นะคะเพราะว่า Star จะลงคลิปให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะเวลา 11:30 น.นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะจะพยายามทำคลิปออกมาไม่ให้ยาวจนเกินไปแล้วก็ไม่ให้สั้นจนเกินไปนะคะถ้าเกิดสมมติว่าใครชอบหรือว่า interesting นะคะมีความสนใจเรื่องนี้หรือว่าอยากจะสอบถามว่าเราเจอปัญหาอะไรมาบ้างแล้วก็อยากที่จะปรึกษานะคะหรือว่าอยากจะคุยด้วยหรือว่ามีปัญหาในด้านเดียวกันแล้วอยากจะมาเม้าท์มอยพูดคุยนะคะก็สามารถที่จะฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะแล้วสตาร์จะมาตอบคำถามทุกๆคำถามในคอมเมนต์นะคะวันนี้สตาร์ก็ต้องลาไปก่อนนะคะเดี๋ยว EP หน้านะคะสตาร์จะมาพูดถึงว่าทำไมฝรั่งถึง ไม่ พาลูกติดมาของผู้หญิงไทยอะนะคะ จะมีฝรั่งบางคนที่เขาไม่ยอมให้ผู้หญิงไทยพาลูกติดมาอยู่ในต่างประเทศด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเหตุผลกันใน EP หน้านะคะสำหรับ EP นี้ Star ก็ขอเกริ่นไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน episode หน้าค่ะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ Thank you very much for watching and listening to Star UK'podcast. Bye bye for now.
ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ ที่ติดตามและคอยเป็นกำลังใจให้ Star ที่ Star UK'podcast นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมดูวิดีโอถัดไปและวิดีโอที่น่าสนใจนะคะ สวัสดีค่ะ